สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะผมพบผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดสปอร์ตนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราจะอยู่กันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะผมเป็นคู่ระหว่างไบเยิร์นมิวนิกพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองตรงเลยราคาผมวางรองไปที่เปเช่ ครึ่งลูกนะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดต่างๆของทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะครับผมมาเริ่มกันที่ไบเยิร์นมิวนิกวันนี้เจ้าถิ่นตัวที่ขาดไปจะไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของดักลาสคอสตานะผมกำลังแตงโตลิโซนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนั่นคือทางฝั่งของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะผมที่มีการบาดเจ็บเล่นงานอยู่นะผมวันนี้จะมากับระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมใช้ทางฝั่งของโจชัวคิมมิชเป็นแกนหลักในแดนกลางนะครับผมแล้วก็มีแนวรุกอย่างโทมัสมุลเลอร์เป็นตัวเดินเกมนั่นเองนะครับผมส่วนศูนย์หน้าสไตรเกอร์หรือกองหน้าตัวเป้าจะเป็นหน้าที่ของแซสนาบี้นะครับ สำหรับทางฝั่งของเปเชวันนี้นะครับผมจะไม่สามารถใช้งานทางฝั่งของอเลสซานโดฟลอเรนซีกับมาโกเวรัตตินะครับผมที่มีการติดโควิด สิบเก้า ไปนะครับผมส่วนทางฝั่งของควอนเบนาร์ดก็มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ยังไม่สามารถลงช่วยทีมได้นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมากับระบบแบบแผนนะครับผม สี่ สาม สาม นะครับผมมีทางฝั่งของเนย์ม่าร์คิเรียนยันเอ็มบัปเป้แล้วก็มอยเซคีนเป็นสามประสานในแดนหน้านะครับผมส่วนอังเคลดิมาเรียอินอินเดซาโกเย่แล้วก็เรนโดปาเรเดสนะผมเป็นแผงมิดฟิลด์เชิงรุก สามรายนะผมที่จะคอย สนับสนุนเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับผม สำหรับสถิติ head to head ที่เคยพบกันมาของทั้งสองทีมนี้ใน ห้า เกมหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนั้นสามารถเอาชนะไปได้ สี่ ครั้งนะครับผมแล้วก็เปเชชนะ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเองนะผมโดยที่เกมล่าสุดนั้นเปเชเปิดบ้านแพ้คารังให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับผมส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมชนะ สี่ เสมอ หนึ่งนะครับผมเช่นเดียวกันกับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับผม สำหรับฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะผมชนะรวดยาวๆ ห้า เกมติดต่อกันเลยนะผมส่วนฝั่งของเปแอสเชนั้นชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการเจอกันของ สอง ทีมใหญ่นะครับผมสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ำคืนนี้นะผมต่างฝ่ายต่างก็เป็นทีมระดับเรียกว่าหัวแถวของประเทศเลยนะผมดูแล้ววันนี้ใครที่มีความทีเด็ดที่ขาดมากกว่าก็น่าจะ คว้าชัยไปได้นะครับผมเรื่องของผลการแข่งขันในทุกถ้วยรายการนะผมผมต้องบอกเลยนะครับในฟุตบอลถ้วยออกได้สามหน้าจริงๆนะผมไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่นะผมผลนั้นสามารถพลิกล็อกได้เสมอนะครับผมแต่ว่าทางฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกวันนี้นะครับผมจะเสียเปรียบโดยที่จะไม่มีส่วนหน้าตัวชูโรงของทีมอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะผมน่าจะเรียกได้ว่าส่งผลกระทบมากๆจริงๆนะครับผมส่วนทางฝั่งของเปเชนั้นก็แหมเกมรุกต้องบอกเลยว่าจัดจ้านทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเอ็มบัปเป้รวมไปถึงเนย์มาร์ด้วยนะผมวันนี้น่าจะดูข่มกว่าหน่อยก็ฝากรองไปที่เปเชอาจจะมีโอกาสยันเสมอนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม เว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆอย่าง mm88sport ดอท คอม นะผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สำคัญที่สุดเลยไม่แพ้กันนะครับผมนั่นคือ tededsport ดอท คอม นะผมท่านใดต้องการรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอลรับทีเด็ดบอลเดี่ยวรับทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลอ่านกันแบบเจาะลึกยาวๆรวมไปถึงการดูบอลสดออนไลน์ในทุกคู่ทุกลีกแบบ Full เอช ดี ไม่มีกระตุก tededsport ดอท คอม จัดสรรจัดหามาให้ท่านแบบครบจบในเว็บเดียวเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ผม tededsport ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ